ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ขนลุก อิงฟ้าสวยมาก นึกว่าหลุดออกมาจากวรรณคดี ขบวนแห่ฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี หลวงพ่อโสธร สวยมาก นึกว่าหลุดออกมาจากวรรณคดี เรียกได้ว่าปังไม่ไหว ตั้งแต่แตะพื้นประเทศไทย สำหรับอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง เรียกได้ว่าเป็นงานอีเวนต์งานแรกเลยก็ว่าได้ โดยเพจกระทรวงนางงามแห่งประเทศไทย ได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า ยิ่งใหญ่มาก อิงฟ้ากับงานฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี หลวงพ่อโสธร ต้องบอกเลยว่าขนลุกสุดๆ ขบวนจากธนาคารกรุงไทย ก็คือยิ่งใหญ่ได้ใจมากๆ ใดๆวันนี้ อิงฟ้าออร่ากระจายที่สุด สวยมากค่ะ ขนลุก อิงฟ้า สวยมาก นึกว่าหลุดออกมาจากวรรณคดี สวยจนขนลุก กับงานวันนี้ ขบวนแห่ฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี หลวงพ่อโสธร บรรยากาศบริเวณวัดหลวงพ่อโสธร เต็มไปด้วยแฟนคลับ และคนมาร่วมงานกันอย่างล้นหลาม เรียกได้ว่าเป็นปีที่คนเยอะมากๆ เรียกได้ว่าสวยสง่างามมากๆเลยทีเดียว ต้องยอมรับว่าเป็นปีของเธอจริงๆ สำหรับอิงฟ้าวราหะ อลังการ แฟนคลับแน่น สุดยิ่งใหญ่ อิงฟ้าวราหะ นำขบวนแห่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี งานนมัสการหลวงพ่อโสธร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ